น้อง ปลาที่ได้มานะครับ แล้วก็จะทำ แล้วก็ตังบ่าวปาน แล้วบ่าวป่าง แล้วก็จะทำกินกันนะครับ จะมีมะเขือเทศ แล้วก็มะขาม มะขามน่าจะทำให้ปลาไหลไม่มึนนะฮะ แล้วก็จะมีผัก ผักใบอะไรเนี่ย ผักใบรักซูนะครับ นี่ แล้วก็กระเทียม นี่ แล้วก็อันเนี้ยจะใส่ปลาไหลน่าจะเหมาะขนาดเลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะทำกับข้าวกัน แล้วก็มากินกันนะครับ จะเอาไปสับ สับ สับ แล้วก็เหมือนที่เคยทำอะ แต่ว่าอันนี้จะมีคนที่ไปขุดมากินด้วยนะครับ
ล่าง
สวัสดีครับ นั่นแหละ
สวัสดีครับ
นี่ ปลาเหยียนที่ ปลาไหลที่หามาไหลนะครับ บ่าวปางกับบ่าวป่างก็จะกินนะครับ แล้วก็กินกับผักขาวตองนะฮะ ดูดิน้องดุน ล่างเขาขยี้จนใบมันช้ำหมดเลย นี่ ครับ คือน้ำพริกปลาไหลนะครับ
มาครับ
กินกันเลย สองคนนะครับ มาปันว่าอย่างหิง
ไปเอาปัน
ทำกันมากินแล้วก็เราแล้วผมเซ็งกันเลย
กลับมากินได้ขึ้นบ้านไหน
ยังอ่ะ ยังก็อันหม้อหม้ออันเนี้ย กินด้วย พี่ปานยื่นน้ำ ยื่นน้ำยาวน่ะ อันนี้น้ำพริกมาเนี่ย เนี่ย ผักไอ้ แล้วก็หน้าก็ไปชูยังเป็นขี้ตมมาแล้ว เสื้อผ้ายังเป็นขี้ตมนะ บอกว่าหิวข้าวมากเลยรีบมาทำ รีบมาทำกัน แล้วก็ไม่ทันอาบน้ำเลยนะครับ
ก็มี อร่อยนะครับ ၵမ်းမိူဝ်းလိုပ်ႈၼႂ်းႁိူၼ်းၼမ်ၼႃႇ။ သႂ်ႇမၢၵ်ႇၶဝ်ႈ။ อร่อยมากครับ หวานครับ มันครับ
လႆႈယၢပ်ႇမႃး။
ယဝ်ႉ ဝႆႉဢိုၼ်ႇ။ ဢဝ်မိူဝ်းပၼ်ၼၢႆးမႄႈလဵင်ႉယူႇၵႄႈ။
ၶပ်ႉၽိုၼ်ႉမႃးၽုၵ်ႈမႃး။
ဢေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈပႆႇတၼ်းၵေႃႈ ပေႃးတၼ်းၵေႃႈ ယႃႇပေလၢပ်ႈၽႂ်။ ၶႃၵေႃႈပႆႇတၼ်းၼေႃႈ။
မိူဝ်းၵွၼ်ႇလႄႈ မိူဝ်းလဵဝ်ၶႃႈ။ ႁႃး တေတႆးမႃး ယုၵ်ႉဢႃႈ။
မိူဝ်းမႃးၵေႃႈ တေတႆးၼေႃႈ ၶွမ်းလႄႈ
ၵမ်းမိူဝ်းယၢင်ႇၼၼ်ႉၼႃႇ။ တၢင်းတၢပ်ႈၼမ်ႉႁႃႉၼႆႉ။ ပေႃးမီးၵေႃႈ ႁႃမႃးၵၢင်တူၵ်းၼၼ်ႉၼႃႇ။
မေႃၶၢမ်ႈသုင်ဢိတ်း။
ၵေႃႈၼၼ်ႉၼႃႇ မၼ်းၵေႃႈယင်း ပေႃးၵိၼ်ၼႆႉ ၵမ်းၼႃႈမူတ်းလႄႈ။
မူတ်း
ဢမ်ႇၵႄႈ ဢမ်ႇၵႄႈ မႃး။ မႃးပႃးၼႃႇ။
မႃးၸိင်ႇ။ ဢေႃႈ မႃးၸိင်ႇ ၸိင်ႇမႃး။
ၵမ်ႈႁွၵ်ႈၵၼ်ၼႃႇ။ ယႃႇႁႃႉ ၵႆႇၼႃႇၶႃႈ ၼမ်ၼႃႇ။ မၢၵ်ႇ မၼ်းမႃးၸမ်မႃးလူး မၼ်းပၼ်ၼႃႇ ၶွင်မၼ်းပိူင်မၼ်းၼႃႇ တီႈယွင်ႈဢႃႈ။
မွၵ်ႇၽဵင်ႇ။ ၶၢင်ၶၢင်။ ၶဝ်ဝႃႈ ၼွင်ႉပၢၼ်းမၢၵ်ႇ ၽွင်းၼႆႉ ဢၼ်မိူဝ်း မၼ်းမိူဝ်းၼၼ်ႉၼႄႇ မၼ်းလႆႈသီႇသူၼ်းမၼ်းၼႄႇ။ ၵေႃႈဝႃႈ ၼွင်ႉပၢၼ်းမၢၵ်ႇၼႆႉ ၽၵ်းၶိုၼ်းၼွင်ႉၼႃႇ။
ၵေႃႈၶိုၼ်းၶၢမ်ႈၶႅမ်ႉလူး ဢမ်ႇၵိၼ်ၼႆႉ။
ဢေႃႈ ၵိၼ်လႆႈၼႃႇ။
ၵိၼ်လႆႈ။ ၼၼ်ႉတႄႉမၢၵ်ႇ။
ဢဝ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၸႄႈၼွင်ႉမၼ်းၼႃႇ။
สวัสดีครับ ติดตามน้องก่อนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ ชีวิตคนไตในต่างแดนนะครับ ขอบคุณครับ